ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พี่จ๋าค่ะก็กำลังทำถังหมักนะคะ ที่เราจะใช้หมักน้ำปุ๋ยน้ำอินทรีย์อะไรพวกนี้เนาะเพื่อที่จะไปรดน้ำผักสวนครัวหรือว่าผักต่างๆที่เราปลูกไว้ที่บ้านสวนนะคะนี่ค่ะ ทำเองกับมือเลยนะคะ นี่เป็นท่อเป็นข้อต่ออะไรก็ไม่รู้ค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ซึ่ง ถังใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเสร็จอีกทีนึงนะคะ อันนี้นะคะก็คือถังที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่จ๋าทำสองใบเลยนะคะ นี่เป็นเศษอาหารต่างๆนะคะ ที่เราจะเอามาทำเป็นเขาเรียกว่าน้ำหมักอะไรนะคะ น้ำหมักชีวภาพหรอหรือเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นปุ๋ยหมัก
เออปุ๋ยหมักซึ่งซึ่งจำชื่อไม่ได้
ปุ๋ยหมักเศษจากเศษอาหาร
จากเศษอาหารที่เรารับประทานกันในแต่ละวันนะคะ นี่คือถังเอาน้องแมวก็วนเวียนอยู่นะคะ <laughs> คนก็กลัวแมวไม่กลัว